สวัสดีครับ ประกาศผลกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการประกวดภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริต 2566 นะครับ ได้ส่งหนังสือถึงโรงเรียนเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคมนะครับ นี่คือตัวประกาศนะครับ มาดูกันว่ารางวัลชนะเลิศได้เป็นของใครครับ โรงเรียนบ้านนาเกตนะครับ ระดับดีเยี่ยมนะครับ คุณภาพ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับดีเยี่ยมเช่นกันนะครับ คือของโรงเรียนบ้านด่านนะครับ แล้วก็ลำดับที่ 3 หรือรองชนะเลิศอันดับ 2 คือของวัดสุนทรวารีนะครับ โรงเรียนวัดสุนทรวารีนั่นเอง ระดับดีมากนะครับผม ทุกทีมนะครับ ทุกทีมประกอบไปด้วยครู 1 ท่าน และก็นักเรียน 5 ท่านนะครับผมทุกๆทีมเนาะแต่ทีมที่ได้รับการคัดเลือกชนะเลิศเท่านั้นที่จะถูกส่งชื่อไปยังเว็บไซต์ของโรงเรียนสุจริตนะครับ เรามาดูข้อมูลหลังจากที่สน.ได้ส่งไปนะครับ ผลงานที่ส่งไประดับประถมนะครับ แล้วก็เลือกเขตพื้นที่ครับ นี่คือในส่วนของตรวจสอบการส่งข้อมูลนั่นเองนะครับ หลังจากสืบค้นข้อมูลพบว่าพบข้อมูลของคุณก็คือของเรานะครับ ก็คือเราได้ส่งข้อมูลเรียบร้อยนะครับ ของบ้านนาเกตนะครับ ตรงนี้คือการสืบค้นข้อมูลหลังจากที่เราส่งข้อมูลแล้วนะครับผม เรามาดูกันว่าคนที่ส่งภาพยนตร์เข้ามาประกวดนั้นเกี่ยวข้องอะไรกับคณะทำงานของเราหรือเปล่านะครับ มาดูกันหน่อยหนึ่งขอบคุณคณะทำงานของเรานะครับ มาประชุมรับรู้เรื่องราวแล้วก็เป็นแกนนำให้กับโรงเรียนในการสร้างสรรค์ผลงานนะครับทีนี้ในส่วนตรงนี้ไม่ใช่ว่ามีข้อมูลเฉพาะผู้ดูแลโครงการเท่านั้นนะครับ กรรมการชุดที่ 1 ดูแลโครงการชุดที่ 2 ดูแลเกี่ยวกับหลักสูตรต้านทุจริตศึกษานะครับ ชุดที่ 2 ตรงนี้คือพื้นที่ที่หน้าเพจนะครับ ที่ณัฐกิจแขวนไว้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่เข้าไปทางกลุ่มศึกษานิเทศ กลุ่มนิเทศติดตามนั่นเองนะครับ แล้วก็เลื่อนไปหาสน.ณัฐกิจนะครับ ก็เจอหน้านี้นะครับ ดูคณะทำงานแต่ละชุดก็แขวนไว้หมดแล้วนะครับ หากว่าโรงเรียนไหนลืมว่าใครรับผิดชอบงานอยู่ก็สามารถสืบค้นข้อมูลได้ด้วยตนเองนะครับ เพียงแค่มีมือถือต่ออินเทอร์เน็ตเรียบร้อยนะครับ ก็จะสามารถเข้ามาดูคณะทำงานทั้ง 3 ชุด แต่ละชุดก็จะมีคณะทำงานจากโรงเรียน 115 โรงนะครับ มีคณะทำงานรวม 115 ท่านนะครับ จาก 115 โรงนั่นเอง ตรงนี้อะไรครับที่แสดงผลอยู่ คือข้อต่างๆที่เราต้องตอบ OIT ที่จะต้องไปจัดการให้เรียบร้อยที่หน้าเว็บไซต์โรงเรียนนั่นเองนะครับ คณะกรรมการหรือคณะทำงานชุดที่ 3 นะครับ เข้ามาศึกษาตรงนี้ได้นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ แนะนำช่องทางการเข้าไปหาข้อมูลนะครับ ที่เราดูกันอยู่เข้าเว็บไซต์ของปัตตานีเขต 2 ก่อนนะครับ เข้าเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปที่หน่วยงานภายในครับ หมุนจอเลื่อนจอขึ้นบนไปครับ หาหน่วยงานภายในให้เจอ หลังจากเจอก็หากลุ่มนิเทศครับผม กลุ่มนิเทศคลิกเข้าไปครับ จากนั้นหน้าจอแสดงผลของกลุ่มนิเทศก็จะเกิดขึ้นนะครับ นี่คือหน้าตาของกลุ่มนิเทศแล้วนะครับ ก็จะมีท่านผอ.ท่านรอง ท่านผอ.กลุ่มนะครับ แสดงตามลำดับมานะครับ เหลือบมองด้านขวาเห็นแล้วใช่ไหมครับ ชื่อของศน.ณัฐกิจเมื่อคลิกก็จะเจอสิ่งนี้นะครับ ก็คือหน้าเพจที่เกี่ยวข้องกับงานของศน.ณัฐกิจนะครับ ท่านสามารถเข้ามาติดตามรับทราบข้อมูลต่างๆ ได้ตรงนี้ทั้งหมดโดยการเลือกดูแท็บด้านบนนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานสน.ประจำกลุ่ม งานโครงการโรงเรียนสุจริต งานโครงการส่งเสริมการใช้เทคโน หรือว่าอื่นๆนะครับที่เราสื่อสารกันอยู่นะครับ ตรงนี้เราสามารถคลิกเลือกได้นะครับ แท็บด้านบนมีแล้วยังมีแท็บย่อยให้เลือกอีกนะครับ ตรงนี้เรากำลังดูเกี่ยวกับคณะทำงานทั้ง 3 ชุดนะครับ ของโครงการโรงเรียนสุจริต ไม่ว่าจะบริหารโครงการหรือหลักสูตรต้านทุจริต และก็นี่คือ ITA ออนไลน์นั่นเองนะครับ ทีนี้ตรงนี้เราสามารถทำให้ชุดที่ 3 เข้ามาดูได้ด้วยว่า แต่ละโอนั้นต้องเตรียมอะไรบ้างที่จะไปแขวนหน้าเว็บไซต์ของโรงเรียนในการประเมินคุณธรรมนะครับ ความโปร่งใส ITA ออนไลน์นั่นเอง ส่วนตรงนี้คือภาพที่สน.นำมาเสนอนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลการถ่ายทอดสดเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมนะครับ จากโรงแรมหาดใหญ่พาราไดซ์นะครับ ซึ่งจะมีข้อมูลที่มีประโยชน์มากมาย ไปดูคลิปเต็มได้ที่เพจนะครับ Facebook ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 นะครับ ยังไงก็ไปชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนครับ ยินดีกับทั้ง 3 โรงเรียนครับ สวัสดีครับ